ว่าชื่อหัวเรื่องนะคะ ตามหาผักกันเถอะนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ผัก และลากเส้นล้อมรอบภาพผักตามลำดับที่กำหนดนะคะ ชนิดที่ 1 คะน้านะคะ ชนิดที่ 2 พริก ชนิดที่ 3 กะหล่ำปลีนะคะ ให้นักเรียนล้อมรอบผัก 3 ชนิดนี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างคะน้า พริก กะหล่ำปลี ที่ 2 ก็คือคะน้า พริก กะหล่ำปลีนะคะ เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ให้ครบนะคะ หน้าที่ 1 ต่อไปหน้าเลข 2 มาช่วยคุณแม่ดูแลสวนผักนะคะ ผักสวนครัว สังเกตและสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับการรดน้ำนะคะ ทุกๆเย็นคุณแม่จะออกมารดน้ำผักสวนครัวที่หน้าบ้านเด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อช่วยเหลือคุณแม่ ให้ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องวงกลมของภาพที่เด็กๆควรจะปฏิบัตินะคะ มีภาพที่ 1 แล้วก็ภาพที่ 2 นะคะ ต่อไปหน้าเลข 3 ภาพซ้อนนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพผักที่มีอยู่ในภาพที่กำหนด ภาพที่กำหนดก็คือช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้านี้คือภาพที่กำหนด อย่างเช่นมีอะไรคะ มะเขือเทศ พริก แตงกวา สิ่งที่นักเรียนในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือนี้ต้องให้เหมือนกับภาพแรกที่กำหนด เช่น มะเขือเทศ นักเรียนก็ต้องระบายมะเขือเทศ มีอะไรอีกคะ มีพริกก็ระบายพริก มีอะไรอีกคะ แตงกวา ก็ระบายแตงกวา แค่นั้นนะคะ สิ่งที่ไม่มีอยู่ในตัวอย่างก็ไม่ต้องระบายนะคะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้วันนี้นะคะ เราจะทำ3หน้านะคะ แล้วต่อไปจะมาเจอกับคุณครูอีกในคราวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ